สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรวิธีการทำขนมตาล สูตรนี้เด็ดอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ หอม หวาน มัน เนื้อนุ่มๆฟูๆ ไม่แข็งกระด้าง และที่สำคัญคือไม่เปรี้ยวไม่ขมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะนำแป้งข้าวเจ้าจำนวน สองร้อยหกสิบ กรัม นำมาร่อนเพื่อให้แป้งของเรามีความละเอียดขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยใส่น้ำกะทิ สี่ร้อยมิลลิลิตร ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ ทยอยใส่ลงไปสลับกับการนวดแป้งนะคะ เราจะนวดแป้งไปเรื่อยๆ เพื่อให้แป้งของเรามีความเนียนนุ่ม เวลานำไปนึ่งจะได้ฟูสวยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราใส่กะทิลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เนื้อแป้งก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนวดต่อประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อให้แป้งของเราเนียนนุ่มนะคะ พอเรานวดมาเรื่อยๆค่ะ แป้งของเราก็เนียนนุ่มได้ที่แล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ผงฟูลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยยีสต์รสจืดหรือรสหวานก็ได้ หนึ่งช้อนโต๊ะ ทยอยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ สักประมาณ สาม รอบถึง สี่ รอบค่ะ สลับกับการนวดเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เนื้อลูกตาลจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมลงไป ทำการนวดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ส่วนวิธีการทำเนื้อลูกตาลยังไงให้ไม่เปรี้ยวไม่ขมนะคะ มีวิธีการทำเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูวิธีทำก่อนหน้านั้นได้เลยค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมด ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนโดยการใช้ตะกร้อมาตีนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ แป้งของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแรปมาปิดไว้ทำการพักแป้งเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่เรารอพักแป้งครบเวลานะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของกรวยสำหรับใส่ขนมค่ะ เราก็จะนำใบตองไปลนไฟให้นิ่ม เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย นำถ้วยขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ มาวางตรงใบตอง จากนั้นตัดให้ขาดค่ะ พับครึ่งนะคะ โดยการหันหน้านวลเข้าหากัน ฉีกขาดครึ่งค่ะ จากนั้นก็พับเป็นกรวยได้เลยนะคะ ทำกันแบบง่ายๆเลยค่ะ ทำตามคลิปได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะหาแม็กมาเย็บหรือจะหาไม้มากลัดก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ต่อไปเราก็จะนำมะพร้าวทึนทึกจำนวน สองร้อย กรัม ขูดเป็นเส้นนะคะ ผสมกับเกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อที่จะนำไปตกแต่งหน้าค่ะ สำหรับแป้งของเราก็พักครบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะฟูๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการคนนะคะ ประมาณ หนึ่ง นาทีเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะนำกรวยที่เราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ มาวางเรียงใส่ในซึ้งได้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถวางถี่ๆได้เลยนะคะ เวลานำไปนึ่งจะได้ไม่ล้มค่ะ ต่อไปเราก็จะตักแป้งใส่ในกรวยเลยนะคะ ก่อนหยอดแป้งทุกครั้งเราก็ทำการคนแป้งเพื่อไม่ให้แป้งนอนก้น เวลาเราหยอดแป้งเราก็ไม่ต้องใส่เต็มนะคะ ใส่ประมาณเศษสามส่วนสี่ของกระทง เวลาเรานำขนมไปนึ่ง ขนมของเราก็จะมีความพองตัวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ พอเราหยอดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมะพร้าวที่คลุกกับเกลือก่อนหน้านั้นมาตกแต่งหน้านะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามความชอบเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการนึ่งค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไป ต้มน้ำให้เดือดจัดนะคะ น้ำไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ถ้าเราใส่น้ำเยอะจะทำให้โดนขนมด้านล่างเละได้นะคะ ปิดฝาหม้อนึ่งต่อด้วยไฟแรง สิบห้า นาทีค่ะ สำหรับขนมตาลของเราก็นึ่งครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ก็จะฟูๆสวยๆประมาณนี้ค่ะ ปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีการทำขนมตาลของเรานะคะ แป้งฟูๆนุ่มๆหอมหวานมันอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ เมนูทำกินทำขายนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปสร้างอาชีพได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ